ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะวันนี้ครูตั๊กนำเสนอเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะคือผัดยอดฟักแม้วครูตั๊กชอบนะคะก็คือครูตั๊กแช่น้ำส้มสายชูไว้เรียบร้อยแล้วผักก็จะกรอบสด อยู่เสมอนะคะเวลาผัดเวลาทานมันก็จะกรอบอยู่นะคะผัดยอดฟักแม้วใส่หมูสับนะคะ หมูสับไม่ต้องเยอะมากนะคะครูตั๊กจะทานผักนะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะแต่จะใส่พริกแดงจินดากับกระเทียมนะคะ ใส่ใน ผัดเหมือนผักผักบุ้งนะคะแต่ใส่หมูสับนะคะอ่าก่อนอื่นคุณตั๊กก็ใส่น้ำมันพืชเออน้ำมันหมูค่ะ อืมโอเค อืมใส่พริกค่ะ ให้หอมค่ะ อ่าแล้วก็ผัดใส่หมูสับนะคะ กระเทียมเหลืองแล้วใส่ไปเลยค่ะ อ่าแล้วคุณตั๊กก็จะใส่เต้าเจี้ยวนะคะผัดนี่ค่ะผัดเหมือนผักบุ้งนะคะ อ่าใส่เต้าเจี้ยวหน่อย ตามด้วยน้ำตาลนะคะครึ่งช้อนพอค่ะ น้ำมันหอยนะคะ นะคะ เร่งไฟสุดเลยนะคะ ยอดฟักแม้วสดมาก คุณตั๊กจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้มันผักมันสลดลงนิดนึง ขอชิมดูก่อน อร่อยมาก เร่งไฟนิดนึงนะคะ ให้ก้านมันสุกหน่อยนะคะ ไฟสุกแล้วเอาก้านมันสุกหน่อย ผัดผักน้ำมันหมูอร่อยอร่อยหอมหอมเพื่อนๆ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดฟักแม้ว น้ำมันหอยครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ผัดยอดฟักแม้ว ฟักแม้ว เพื่อนครับ มาให้ครูตั๊กชิมบนโต๊ะเรามีหลายเมนูนะฮะเพื่อนๆ มีอยู่ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบสูตรก็ ติดตามดูคลิป
ครูตั๊กชอบทาน
เมนูครูตั๊ก
ยอดฟักแม้วนะคะ ไปที่ร้านกินไม่สะใจเราซื้อมาทำเองดีกว่า สะใจมากเลยค่ะ ยอดฟักแม้วอ่อนๆนะคะ
บางทีไปตามร้านข้าวต้มเขาก็ผัดผัดมาอย่างนั้นเนาะเขาไม่ได้พิถีพิถันผัดปรุงรสชาติ
อืม อ่า ข้าวผัดอ่า อืม เราก็ต้อง มาทำทานเองนะคะถึงจะอร่อย
อืม
ยอดฟักแม้วอร่อย
พี่โดก็กินนะเนี่ย พี่โดชอบผัดแล้วก็เอาน้ำผัดเนี่ย
อืม
กินกับข้าวต้ม นะครับก็เอาน้ำราดลงไปกับข้าวต้มอย่างนี้
อืม อร่อย แม่ทำให้เราชอบ
อืมอ่ะ
มันกรอบ อ๋อ พี่โดทานผักด้วย เก่งจังเลย อ่ะพี่โดอ่ะ เก่งเก่งอ่ะโอเคครับ ค่ะสำหรับผัดยอดฟักแม้วครูตั๊กนะคะ ใส่หมูสับก็ รสชาติก็กลมกล่อมนะคะ ก็ทานกับข้าวต้มกำลังดีนะคะ ค่ะฝาก เอฟ ซี นะคะ ที่ชื่นชอบเมนูครูตั๊กก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กเยอะๆนะคะครูตั๊กจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเค
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ